สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเมจิตมาแนะนำกันแดด t 4ค n t y f o u ร c a s s p f 50บวบ,วบวกเลยนะคะเหมาะกับทุกสภาพผิวเลยค่ะโอ้โหรับรองใช้แล้วนะถูกใจแน่ๆเลยไมจิตเป็ผิวแห้งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นกันแดดเนี่ยจะต้องมีความชุ่มชื้นให้ด้วยนะคะถ้าเกิดคนผิวมันใช้ได้ไหมใช้ได้อีกนะคะทําให้คุมมันระหว่างวันกันเหงื่อกันน้ําไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีพะเรเบนด้วยและที่สำคัญคนที่เป็นสิวแพ้ง่ายไม่ม กลิ่นไม่มีแอลกอฮอล์นะคะเหมาะมากเลยเพื่อนๆสามารถนะคะใช้ระหว่างวันได้เลยนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวมีเสียให้ดูนะคะมันสามารถป้องกันควันมลพิษนะคะป้องกันแดดได้ยาวนานตลอดทั้งวันเลยและที่สําคัญเป็นสีใสๆแบบนี้นะคะเนี่ยเนี่ยครีมขาวๆเนี่ยค่ะมันทําให้แบบหน้าของเราเนี่ยไม่เปลี่ยนสีนะอยู่กับหน้าเราตลอดทั้งวันเลยแบบขาวๆแบบเนี้ยมือนกระทาบนะคะ